รู้จัก Phonics First ได้ยังไงก็คือตอนนั้นช่วงโควิดอะค่ะคุณแม่ซื้อคอร์สออนไลน์สื่อการสอนดูน่าสนใจก็เลยพาน้องมาเรียนน้องเรียนกับ Phonics First มาประมาณหนึ่งปีแล้วค่ะ
อยากให้น้องได้เรียนภาษาอังกฤษกับเจ้าของภาษาเขาจะได้ซึมซับสำเนียงน้องเรียนตั้งแต่ขวบแปดเดือนค่ะ จนตอนนี้สองขวบสิบเดือนแล้วค่ะ
Phonics First มาเปิดที่ชลบุรีสถานที่ก็น่าเรียนดี
ญาติแนะนำมาด้วยว่า teacher ที่นี่โอเคพอดีน้องเรียนนานาชาติอยู่แล้วด้วยด้วยคุณครูที่เป็น native ก็จะได้ดีกว่าปกติเนี่ยที่โรงเรียนเนี่ยเขาจะมีเรียน phonics แค่อาทิตย์ละหนึ่งวันเสาร์อาทิตย์นี้ก็คือมาเสริมให้
สำหรับการมาเรียนที่นี่ที่คุณแม่รู้สึกประทับใจที่สุดก็คือหลักสูตรน้องเรียนอินเตอร์อยู่แล้วแต่บางครั้งการออกเสียงมันสำคัญนะคะแล้วก็การที่เรารู้ phonics จะทำให้เราอ่านได้คล่องสะกดได้ดีพัฒนาการของน้องดีขึ้นตั้งแต่เรียนออนไลน์แล้วก็กล้าพูดกล้าสื่อสารน้องจะพูดได้ถูกตามหลัก grammar แล้วก็สามารถเขียนได้
เวลากลับไปบ้านเวลาไปสื่อสารหรือพูดเนี่ยบางทีเขาจะพูดออกมาเป็นภาษาอังกฤษประทับใจค่ะ <laughs> บางทีไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะพูดได้แต่เขาจะพูดของเขาออกมาเองแบบไม่จำเป็นจะต้องไปนั่งท่องจำ
เขามีความสนุกอะค่ะเวลาเขามาก็คืออยากมาแล้วก็ happy เรื่องภาษาอังกฤษเขาก็โอเคขึ้นค่ะเขาพูดภาษาอังกฤษค่อนข้างเก่งกว่าแม่อีกค่ะ
คุณแม่ประทับใจอะไรเป็นพิเศษเกี่ยวกับโฟนิกส์ โอ้ทุกอย่างเลย เพราะว่าน้องเอ๋ยมาเรียนแล้วน้องเอ๋ยมีความสุขมาก
มีความสุขมากไปไปโรงเรียนประจำนี่ไม่อยากจะไปแต่บอกวันเสาร์มาที่โฟนิกนี่คือตื่นแต่เช้าแล้วก็รีบมาโรงเรียนเลยชอบมาก
ประทับใจที่สุดในสาขาชลบุรีที่จอดรถสะดวกเดินทางสะดวกเจ้าของภาษามาสอนโดยตรงค่ะแล้วก็รวมถึงเจ้าหน้าที่ให้การบริการที่ดีถ้าให้คะแนนเต็มสิบแม่ให้สิบเลยค่ะเพราะว่าน้อง happy มากจริงๆค่ะ
ที่นี่บรรยากาศการเรียนการสอนก็เด็กๆชอบมากเลยค่ะคุณแม่อยู่แถวอ่างศิลาค่ะก็ขับรถมาประมาณสิบนาทีค่ะก็ถึง
บ้านคุณแม่ค่อนข้างไกลนิดนึงอยู่บ้านบึงค่ะแต่ว่าถ้าเพื่อลูกเราสู้ตายอยู่แล้วได้หมด <laughs> ขับมาไกลแค่ไหนก็ได้ค่ะ
ก็แนะนำว่าที่นี่ก็คือโอเคแล้วก็ตอบโจทย์ความต้องการของคุณแม่ได้ดี
อยากแนะนำนะคะมันช่วยเรื่องพัฒนาการของลูกได้ค่อนข้างดีดีกว่าให้เขาไปดูทีวีดู iPad อะไรอย่างเงี้ยค่ะให้มาเรียนได้เล่นเกมได้แบบมีการสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยน้อง happy ดีค่ะชอบมากคุณแม่ก็ happy ด้วย